เอาล่ะนะครับ มาแล้วนะครับตอนใหม่ของเรื่องนี้ ถ้าหากคนดูได้ดูก่อนใครนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าวันนี้ลง 2 เรื่อง เพราะว่า 2 เรื่องนี้มันอาจจะสั้นก็เลยลง 2 เรื่องควบกันเลยนะครับ ถือว่าอาทิตย์นี้จบ 2 เรื่องนี้นะครับ แล้วอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์กดกระดิ่ง และกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ donate ให้ด้วยนะครับเอาล่ะไปกันเลยนะครับ Let's go บูมี่เฉินต้าเป้า บุญมี่เหวินซิงซาน คุณเวินทำขนาดนี้แล้ว ใครล่ะจะกล้าไม่ไว้หน้าอีกล่ะครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้เองนะครับ อักษรศิลป์ของคุณเวินโด่งดังกว้างไกล ไม่ว่าจะอันธพาลหน้าไหน เมื่อได้เห็นแล้วก็ต้องตกตะลึง พ่อคะ หนูขอตามลงไปดูด้วยนะคะ ได้สิ อยากรู้จังแฮะ ใครกันนะที่ทำให้เรื่องวุ่นวายขนาดนี้ เฮ้ นั่นมัน คุณหนูใหญ่ของสกุลวันนี่ สวยที่สุดไปเลยว่ะว้าวเหมาะสมกับคุณชายรองที่สุดเลย ถ้าหากฉันได้แต่งงานกับเมียสวยๆขนาดนี้บ้างแล้วก็ ถึงตายกูก็ยอมแล้ววะ เอ๊ะ ใครกันนะ ที่ใจกล้าทำตัวป่าเถื่อนอยู่ที่นี่กัน คนคนนั้น หรือว่าเป็นเขาจริง ๆด้วย เมื่อ2 ปีก่อน เรากับพ่อไปคุยธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศ การเจรจาก็เกิดล้มเหลว ฝ่ายตรงข้ามพยายามลักพาตัวพ่อกับเราไปกลางทาง พ่อพยายามอย่างสุดกำลังให้เราหนีออกจากรถไป แต่สุดท้าย พวกมันก็ตามมาทัน เราเกือบจะต้องตายอยู่แล้ว แต่ในตอนนั้นเอง เอ้ยไผก็ได้ช่วยข่อยแน่ ขอมาก็จัดให้เลยครับ ตูม เงาสูงใหญ่ก็ได้พุ่งตัวลงมาจากบนฟ้า ดูราวกับอัศวินโบราณที่กำลังง้าศรยิงใส่ศัตรูเขาใช้สองมือทุบรถให้พลิกคว่ำเขาไม่ได้เพียงแค่ช่วยเรา แต่ยังช่วยพ่อของเราด้วย ถึงจะได้เจอเพียงแค่ครั้งเดียว แต่เขาคนนั้นไม่เคยจางหายไปไหน ถึงหลายปีที่ผ่านมา เราจะได้พบเจอกับผู้ชายมากมาย แต่เมื่อเทียบกับเขาแล้ว พวกเขาเหล่านั้นต่างก็ดูจืดชืด ไม่น่ามองสักคนเลย ไม่คิดเลยว่าเขาคนนั้นจะมาอยู่ตรงหน้าเราในวันนี้ คุณชายเฉินคู่มั่นของคุณลงมาแล้ว รีบลุกขึ้นก่อนเถอะ เราตามจีบเสี่ยวถิงเมื่อนาน แต่เธอก็เย็นชากับเราเสมอ นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่เธอร้อนรนเพื่อเราขนาดนี้ เธอน่ะ คงจะคิดได้แล้วสินะ มึงหลงตัวเองอ่ะ ไอ้หน้าจืด เสี่ยวถิง ขอโทษนะ ที่ทำให้เธอต้องห่วง แต่ผมน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เสี่ยวถิง เสี่ยวถิงจ๋า ดีใจไปเถอะไอ้หน้าจืด ใช่ ใช่คุณจริง ๆ ด้วย หลายปีมานี้ คุณทำให้ฉันคิดถึงแทบจะเป็นบ้าเลยค่ะ ฉันดีใจที่สุดเลยค่ะ เอาแล้วไง ไม่ทันได้แต่งงานเลย คุณชายรองก็โดนสวมเขาซะแล้ว ที่ไอเด็กนี่ดูโมโหขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าวนเซียวถิงนั่นเอง <laughs> สมเล่าที่เป็นสาวงามอันดับหนึ่งแห่งตงไห่เอาละวะเจอคู่มั่นพลอดรักกับชู้นี่งานมั่นของตัวเองแบบนี้ คุณชายรองจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันล่ะเนี่ย <laughs> ฉันว่าแบบนี้ตระกูลเฉินเสียหน้าทั้งตระกูลเลยว่ะ เป็นคนนี้เอง 3 ปีก่อนเราได้ช่วยชีวิตเพื่อนในวัยเด็กโดยบังเอิญ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ที่ตงไห่เรากับน้องสาวมักจะถูกรังเกียจเพื่อนที่ยอมเล่นกับเราด้วย จึงมีไม่เยอะเวินเสี่ยวถิงก็เป็นหนึ่งในนั้นเวินเสี่ยวถิงช่วยออกหน้าปกป้องเรากับน้องสาวนับครั้งไม่ถ้วน สมัยนั้นตระกูลเวินก็มีชื่อเสียงไม่น้อยหน้ากว่าใคร นี่พวกนายมีกันตั้งหลายคน แต่มารังแกผู้หญิงคนเดียวนี่นะ ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่อีกหรือเปล่าฮะ ใส่หัวไปเลยนะเฮ้ยไอพวกนี้เดี๋ยวเถอะ <laughs> พี่คะ โอ้เนาะไม่เป็นไรแล้วเนาะถ้าไม่ใช่เพราะเวินเสี่ยวถิง เรากับน้องสาวคงจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนนั้นต่อไปไม่ได้ บุญคุณเมื่อครั้งยังเด็กยังฝังลึกอยู่ภายในใจไม่อาจลืมเลือน คราวที่แล้วถ้าหากไม่ได้คุณช่วยไว้แล้วก็ ฉันกับพ่อคงต้องตายอยู่ที่ต่างประเทศแน่ๆ เวลาก็ผ่านมา3 ปีแล้ว ฉันคิดว่าชีวิตนี้จะไม่ได้เจอกับคุณอีกแล้ว ตอนนั้นคุณรีบไปมาก ฉันยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลย ฉันชื่อว่าเหวินเสี่ยวถิง เรียกฉันว่าเสี่ยวถิงเฉยๆก็ได้นะ แล้วคุณชื่ออะไรล่ะ ผมชื่อจานเฟย จานเฟย เป็นหนึ่งในชื่อของเราในตอนเด็กๆ เราชื่อว่าจานอูฉิง หลังจากนั้นบุคคลลึกลับพาตัวเราไป เขาก็บอกว่าชื่ออูฉิงนั้นไร้ใจ ดูใจร้ายเกินไป แถมฟังแล้วยังให้ความรู้สึกว่าอ่อนแอนไม่เป็นผู้ชาย คุณก็สกุลจานเหรอคะ บังเอิญจังเลย ฉันเองก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่สกุลจานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสียดายที่ฉันไม่ได้เจอเขามาหลายปีแล้วค่ะ เมื่อหากว่ามีวาสนาต่อกัน วันหนึ่งอาจจะได้พบกันอย่างแน่นอน ในที่สุดข้างล่างก็สงบสักที ดื่มกันต่อเถอะนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าฝีมือของคุณเวินนั่นแหละครับสะบัดปลายพู่กันเพียงแค่ไม่กี่คำก็ทำให้สนามต้องตกตะลึง ไอ้หมอนั่นก็คงจะหนีหางจุดตูดไปแล้วล่ะครับ <laughs> ที่ให้ตรงแห่งนี้ บูมี่เฉินป้าเต้า บุญมีวันชิงซาน ประโยคนี้ไม่เกินคำจริงๆ แค่คุณเวินสะบัดปลายพู่กันศัตรูก็แตกพ่ายไปแล้ว เรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นตำนานเล่าขานไปอีกนานนับพันปีเลยล่ะครับ สกุลเฉินของเราได้เป็นทองแผ่นเดียวกันกับคุณเวินแล้วช่างเป็นเกียรติจริง ๆ เลยนะคะ ได้หญิงงามอันดับหนึ่งแห่งตงไห่มาเป็นสะใภ้ตระกูลเฉินของเราช่างโชคดีจริง ๆ ถูกต้องเลย ตอนคุณชายรองยังเด็กแค่มอง ฉันก็รู้เลยว่าเขาจะต้องได้เป็นภรรยาที่ดีอย่างแน่นอน คุณเวินครับคุณเวินคนข้างนอกไม่ต้องบอกฉันก็รู้มันคงจะได้คืบและจะเอาศอกสินะอยากได้งานอักษรของฉันใช่ไหมล่ะบอกเขาไปแค่3อักษรที่ได้ไปก็โชคดีจนหาใครเทียบไม่ได้แล้วล่ะเอากลับไปใส่กรอบขึ้นหิ้งและเก็บไว้ให้เป็นสมบัติของบ้านเขาซะ ไม่ใช่ครับคุณเวินคุณหนูเวินกับเขานะพวกเขาต่อหน้าผู้คนอ๋อคุณชายรองกับเสี่ยวจิงนั่นเหรออย่างว่านั่นแหละนะวัยรุ่นก็แบบนี้แหละใจร้อนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกถึงยังไงพวกเขาสองคนนั้นก็ต้องได้แต่งงานกันกลายเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว
ฉันยังคิดอยู่เลยว่าอยากจะให้เสี่ยวถิงนั้นตั้งท้องลูกชายตัวอวบๆอ้วนๆกับเจียฉิงสักคนก่อนแต่งนะคะถ้าเป็นแบบนั้นได้พี่สาวกับพี่เขยจะต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ
คุณเวินกรุณามากับผมหน่อยเถอะครับ เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เอ๊ะนี่มันอะไรกัน
มีอะไรเหรอคะหรือว่าหลานชายตัวดีของดิฉันได้ทำเรื่องงามหน้าให้แล้ว หลานชายคนนี้ไม่เคยอยู่ในร่องรอยเลยคราวที่แล้วก็ไปงานเลี้ยงไปถูกใจผู้หญิงคนหนึ่งเข้าให้ก็ลากเข้าห้อง VIP บังคับขืนใจจนเสร็จโชคดีนะที่ตระกูลเฉินมีอำนาจจึงปิดเรื่องนี้ไว้ได้
แต่รับรองเลยว่าเรื่องนี้ปิดไม่ได้แน่นอนว่าหลานชายของเองโดนยำตีน เฮ้ย
อะผัวขา
อ๋อเมียจ๋า
ผัวขา
อ๋อเมียจ๋า
ผัวขา
เมียจ๋า
ผัวขา
เมียจ๋า
ว้ายอกอีแป้นจะแตกนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะนี่คุณเวินไอ้ผู้ชายที่กำลังทำบัตรสีกับลูกสาวของคุณมันเป็นใครกันเป็นถึงคุณหนูผู้สูงศักดิ์แท้ๆต่อหน้าคู่มั่นของตัวเองยังมีหน้ามานัวเนียกันขนาดนี้ไม่ไปเปิดห้องกันเลยล่ะคะแถมยังเรียกว่าผัวขาเมียขาอีกยี่
ผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันเมื่อกี้ชื่นชมว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแต่ตอนนี้มาโยนทุกอย่างใส่ลูกสาวของเราไม่ไว้หน้ากันบ้างเลยนะ
ไม่รู้ล่ะเรื่องนี้คุณต้องให้คำอธิบายกับฉันฉันจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องงามหน้าของลูกสาวของคุณมากระทบกระทั่งกับชื่อเสียงตระกูลเฉินของดิฉันไม่ได้หรอกนะคะมิอย่างนั้นดิฉันคงรับมือกับพี่เขยของฉันไม่ไหวหรอกนะคะ
คุณจางกวนในเมื่อยังไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ชัดก็อย่าเพิ่งตัดสินอะไรจะดีกว่านะครับลูกสาวของผมนะนิสัยเป็นยังไงผมรู้อยู่แก่ใจนะผมนะจะลงไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่เสี่ยวทิ้งต่อหน้าคุณมากมายขนาดนี้ทำอะไรของลูกนะ
พ่อคะคือว่าพ่อคะนี่คือคนที่ช่วยเราไว้ไงคะพ่อคุณของเราไงคะพ่อถามถึงเขาตลอดเวลาเลยนี่นา
นะนี่มันผู้มีพระคุณจริงๆด้วยผมตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดินเลยนะครับดีใจจริงๆที่ได้เจอคุณในวันนี้เอ๊ะแต่ว่าดูดีๆแล้วหน้าคุณคุ้นมากเลยนะครับ
หนูถามแล้วค่ะเขาก็แซ่จ้านชื่อว่า จ้านเฟยไม่ใช่จ้านอูซิงคนนั้นหรอกค่ะ
เห็นคนเดือดร้อนอยู่ตรงหน้าจะไม่ช่วยได้ยังไงล่ะครับเราจำได้ว่าในตอนเด็กๆเวินเสี่ยวถิงชอบลากเรากับน้องสาวไปกินข้าวที่บ้านบ่อยๆเวินซิงซานเองก็ดูแลเราสองพี่น้องเป็นอย่างดีทุกครั้งเขาจะลงมือทำอาหารด้วยตนเองจนเต็มโต๊ะไว้ต้อนรับพวกเราเป็นถึงผู้นำตระกูลเวินทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากแล้วนะครับน้าต้องช่วยผมนะไอเวรนั่นมันอวดดีเกินไปแล้วแบกของดำๆนั่นเข้ามาแล้วยังมาโวยวายว่าจะพบแม่ของผมอีกผู้อาวุโสโม่กับพวกยามก็ถูกมันจัดการไปหมดแล้ว
เจียถิงวางใจเถอะนะขอฉันดูหน่อยสิว่าใครมันจะกล้าทำตัวป่าเถื่อนในถิ่นของเราเวินซิงซานอธิบายมาซะดีๆแหม ยอมให้ลูกสาวตัวเองเกาะแก่กับผู้ชายไม่รู้หัวนอนปลายเท้าแบบนี้ได้ยังไงถ้าฉันรู้ว่าลูกสาวของคุณไร้ยางอายขนาดนี้ต่อให้มาคุกเข่ากราบเท้าทางเราก็จะไม่ยอมหรอกนะคะ
คุณพูดแบบนี้มันน่ะจะไม่มากไปหน่อยหรอกครับ มัน
จบแค่นี้ล่ะครับ เอาล่ะเรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้ นะครับเอาล่ะก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณทางแฟนเพจผู้แปลนี่ด้วยนะครับลิงก์ผู้แปลอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับและลิงก์เพจของช่องด้วยนะครับช่องสำรองก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับและอย่าลืมช่วยกัน donate เงินสนับสนุนในการพากย์ในการซื้อไมค์ใหม่ให้ด้วยนะครับขอร้องนะครับกราบละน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 ะกราบละกราบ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 ละเอาล่ะต้องจากลากันแล้วก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบายแมว